ตอนที่ 74 ความสัมพันธ์ของชาวไทยพุทธมุสลิม ในชุมชนบ้านเฑียรยา ตำบลตาแกะ ตอนที่ 4เสียงที่คุณอาจไม่เคยได้ยิน เสียงที่คุณคิดว่าเป็นเพียงคนข้างหลังในสังคม วันนี้เสียงจากผู้หญิงชายแดนใต้ พร้อมแล้วที่จะเล่าเรื่องราวของชีวิต ครอบครัว และชุมชนท้องถิ่นชายแดนใต้สู่คุณ ภายใต้สถานการณ์ความขัดแย้ง และภาวะยากลำบากที่ต้องก้าวข้ามให้ได้ เพื่อนำไปสู่ความเข้าใจ และการอยู่ร่วมกันอย่างสันติ ท่ามกลางความหลากหลาย ขอความสันติจงมีแด่ทุกท่าน สวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ เสียงจากผู้หญิงชายแดนใต้ โดยในวันนี้มีดิฉันอัศรารัตการัน มาเป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ คุณผู้ฟังคะ เมื่อเกิดเหตุการณ์ความไม่สงบขึ้น ในชุมชนบ้านเฑียรยา ตำบลตาแกะ อำเภอยะหริ่ง จังหวัดปัตตานี มีผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์หลายคนค่ะ มีทั้งคนไทยพุทธและมุสลิม จนต่อมาทำให้หลายครอบครัวนะคะ ต้องอพยพโยกย้ายออกจากชุมชน เพื่อความปลอดภัย คุณผู้ฟังคะ แต่ความสัมพันธ์คนไทยพุทธและมุสลิมในชุมชนที่เคยดีต่อกันในอดีต แม้สถานการณ์ความไม่สงบและความสูญเสียที่เกิดขึ้น ก็ไม่สามารถทำลายความรักความผูกพันที่คนในชุมชนมีต่อกันได้ค่ะ เราไปฟังเรื่องราวที่น่าสนใจนี้จากคุณดวงสุดานุ้ยสุภาพ และคุณย่าเคลื่อน คุณย่าของเธอ ร่วมสนทนาคุณโสรยาจามจุรี หัวหน้าโครงการวิจัยเสียงผู้หญิงของเราค่ะ
ครอบครัวของดวงนี่นะคะ มีสายสัมพันธ์ มีความสัมพันธ์ที่ดีมากนะคะ กับครอบครัวของพี่น้องมุสลิมนะคะ ในชุมชนที่เขาอยู่แต่เดิมก่อนที่จะโยกย้ายออกมานี่นะคะ นอกจากจะมีแยนะคะ ซึ่งเป็นเพื่อนที่สนิทของยายเคลื่อนนะคะ อายุน้อยกว่านะ แต่สนิทกันมาก ช่วยเหลือกันมาแล้วเนี่ย ก็ยังมีอีกคนหนึ่งก็คือแบโซ เวลามีอะไรอย่างเช่นตอนนี้ก็ช่วยดูแลสวนอยู่นะคะ เวลากล้วยสุก กระท้อนสุกนะคะ
มะพร้าวอะไรบางทีเขานะค่ะ
มะพร้าวอะไรเงี้ยนะคะ ก็จะช่วยเก็บมาให้ยายเคลื่อนในเมือง
เขาคอยดูแลและช่วยเก็บมาขายให้
คอยดูแลให้ ค่ะ ทีนี้อยากจะถาม ยายเคลื่อนนิดหนึ่งนะคะว่าแบโซเนี่ยเขาเป็นเพื่อนบ้านที่ช่วยเหลือเรา
ค่ะช่วยเหลือตลอดค่ะ
ในเรื่องอะไรบ้างตอนที่เรายังอยู่ในชุมชนนะจ๊ะ
ในชุมชนนะคือจะฉันขอเรียนเขาเรื่องทำไม้ทำบ้านนั่นแหละ
ค่ะ อืมค่ะ
ถ้าเขาจะตัดไม้ให้เขาช่วยค้นไม้มาทำบ้าน
ค่ะ ค่ะไม้นี่ไปตัดเอาในป่านะคะ
ใน ป่าไม้ของฉันเองเลย
อ๋อไม้ของยายเคลื่อนเองไม่ใช่ไปขโมยไม้มาไม่ใช่นะคะ
ไม่ใช่ของชาวบ้านไม่ใช่ ไม่ไม้ ของฉันเองค่ะ
ไม้
ไม่
ในสวนในป่าของเรานะคะ
นั่นแหละ ไม่ในสวนในป่า
ตัดมาเพื่อมาทำบ้าน
ตัดมาทำบ้านไม้นั่นแหละอยู่ในที่ดินนั้นมีโฉนด
จ้ะ
ค่ะ
ก็ให้แบโซนี่แหละไปช่วยตัด
ก็ให้เขาตัดนะ ถึงถ้ามันมีโฉนดคนตัดก็เขาก็ไม่อ่านเขาก็กลัวทีนี้เป็นไม้มีเจ้าของเขาก็ตัดเลื่อยค้นให้แต่ไม่มีเลยนะ
อ๋อ ค่ะ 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 ค่ะ
ไม่มีเป็นผิดเป็นไพ่ไม่เคย
จ้ะ แบโซก็
โซช่วยทำบ้านนั้น
ทำบ้าน
ค่ะ
ค่ะบ้านที่ยายเคลื่อนเคยอยู่ใช่ไหมคะ
มัน ที่บ้านที่ฉันอยู่นะก็มันไปซ้อมอะไรขนาดนั้นแหละ
ค่ะ
ทีนี้ที่ทำจริงทำจังก็มาทำบ้านเนี่ยบ้านที่ฉันทำให้หน่อยอยู่นี่เลย
ลูกชายค่ะ
ที่ให้ลูกชายอยู่ในบ้านข้างนอกค่ะฮั่น
อ๋อทำให้ลูกชายอยู่นะคะคือบ้านเนี่ยจะมีสองหลัง
ค่ะ
ค่ะ
ใช่ไหมคะ
ทำหลัง
บ้าน อ๋อสามหลัง
ทางที่เขาไปเผานี่ค่ะโซ่คนตัดไม้สาเล็กคนทำ
อ๋อค่ะ
ขอแรงก็
ค่ะก็กลายเป็นว่าบ้าน
สาเล็กจ้างค่ะ
สามหลังตอนนี้ก็รกร้างไปนะคะเพราะ
นั่นเลย
ค่ะ
ว่าเราย้ายออกมาอยู่
นั่นเลยนั่นเลยจ้ะจ้ะ
ในเมืองแล้วนะคะแต่ว่าเราก็ไม่ได้ขายไม่ได้อะไรให้ใคร
นั่นเลย ไม่ได้ขายไม่ได้ยังจ้ะ
ไม่ค่ะ
รวมทั้งสวนก็ยังอยู่นะคะที่แบโซช่วยดูแล
อยู่ โซ่ เปล่า
นะคะแบโซเป็นคนที่ดวงบอกว่าเป็นเพื่อนบ้านที่ดีมาก
ค่ะ
นั่นเลยเขาเลยดูเลยค่ะ
และเป็นคนที่ซื่อสัตย์สุจริตใช่
ซื่อสัตย์สุจริต
ค่ะ
ไหมคะ
ค่ะตรง
เป็นคนใช่ป่ะ
อาชีพของแกก็คือรับจ้าง
รับจ้างเลื่อยไม้ค่ะ
รับจ้าง
เลื่อยไม้ตัดไม้
จ้างเลยใหม่
แล้วก็ทำบ้านค่ะ
รับจ้าง
ค่ะทำบ้านหมายถึงว่าแกก่อสร้างด้วยหรือเปล่าคะ
ก่อสร้างด้วย
อ๋อก่อสร้างด้วย
แบบนึงเวลาเราถูกร้อนไรโซ่ต้องเอารถไปถูกดวงจะโกรธนี่โซ่ต้องไปเอาพามาโรงพยาบาลต้องอยู่โซ่สังเพนเวลาเป็นขึ้นนั้น
อ๋อ ค่ะ
พาโรงพยาบาลไหนไกโซ่ต้องมาถูกต้องขอช่วยเขาสังเพนแต่ให้เงินเขาและใช้น้ำมันให้เขา
ค่ะ อ๋อค่ะค่ะ
แต่ว่าคนเด็กข้ามาช่วยนั้นมันอยากเหมือนกันบางทีเขามีรถเราไปบอกเขาเขาว่าเขาไม่วางเราว่าอะไรก็แต่ว่าโซ่ให้มาถึงบอกโซ่ช่วยพาดุดไปนะไปโรงพยาบาลฮะมันก็มาค่ะ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ ดุดนี่ก็คือหลานของยายเคลื่อนนะคะเป็นพี่ของ
ค่ะ ดุดนี่แหละ พี่ของหลวง
เป็นพี่ของดวงค่ะ
ดวงนะคะซึ่งป่วยไม่สบายบ่อยๆ
นั่นแหละ นั่นแหละที่นี่พอครั้งสุดท้ายนี่ไปขอช่วยโซ่ลาวพาสงกราลาว
นะคะ อืมค่ะยายเคลื่อนก็บอกนะคะว่าแบโซซึ่งเป็นเพื่อนบ้านนี่นะคะซึ่งเขามีรถนะคะมีรถยนต์แล้วเวลาครอบครัวของยายเคลื่อนครอบครัวของดวงเนี่ยเดือดร้อนอะไรเช่นใครเจ็บใครป่วยใครไข้นี่นะคะแบโซก็จะช่วยนะคะเอารถแบโซออกไปนะคะพาไปส่งโรงพยาบาลแล้วเราก็เสียค่าน้ำมันให้เขานิดหน่อย
นั่นแหละ จ้ะจ้ะ
เป็นคนที่มีน้ำใจมากๆนะคะบางคนในชุมชนเนี่ยเขาก็มีรถนะคะแต่ว่าไม่ได้มีน้ำใจอย่างแบโซนะคะดังนั้นแบโซจึงเป็นเพื่อนบ้านที่ดีมากๆของครอบครัวของดวงนะคะเมื่อกี้บอกว่าแม้แต่ตอนดวงจะคลอดนี่ก็ต้องใช้บริการของแบโซ
จ้ะ ไปโซ่ต้องเล่นไปตามไปโซ่
ค่ะก็เป็นความสัมพันธ์ที่พึ่งพากันนะคะของคนในชุมชนถ้างั้นเราไปฟังเสียงของแบโซกันนะคะที่พูดถึงเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างพี่น้องพุทธมุสลิมนะคะแล้วก็พูดถึงมโนนะคะพูดถึงเรื่องของความผูกพันที่มีต่อมโนที่มีต่อยายเคลื่อนด้วยค่ะ
นั่นแหละ จ้ะ
เชิญฟังค่ะ
Ya biasa nak tahu kata yang dulu lah, kalau duduk ke sini duduk gana, orang sia orang Melayu gini lah. Setelah ya sikit lah.
Orang Sia dengan orang Melayu tu dulu tu adik kakak tu. Tak ada baloh, tak ada gapo dak, tak ada. Hok balik Sia buat pulut pun Melayu supo pergi makan. Hok balik Melayu pun Sia pun supo makan dak. Balik ke Sia tu. Gapo nak nikah nak gapo tu dah. You tolong buat-buat mau orang Melayu nikah tu hok Sia lah. Kita orang Melayu ni tolong buat makan apa semua orang kampung tu. Pakak mai tolong lah ko. Buat eh. Kira kata balik ia tu minta tolong gapo, apa tanah getah nak tanah apa tu minta tolong tebel. Kita pergi tebel tolong wi batai ta batai apa dah. Tolong tebel wi. Wi ya buat kerja.
Terus saja tak bayar duit
Ya beli banyak buh itu ha. Jadi tak ada gapo lah.
Bawa gapo pergi kali lagi. Kerja gapo tak bawa kali?
Kali
Gapo tak?
gaji kayu itu lah. Sia dengan Melayu tu jadi kali lah. Buat padi tu kali. Sia pun buat kita pun buat.
Kadang elok ni ke orang Malaysia kan pun yang dulu. Beza gana.
Lupa dengan dulu. Sekira tu tengah hak yo caping hak baru ni lah, caping tak kena bakar apa ni. Jadi dia pergi sendiri tu. Tak ada apa, orang Melayu pun tok dia tu tak siwi pergi. Tapi dia nak pergi tu orang Melayu pun ha, pergilah dulu lah. Lepas lah ni tu klik duduk rumah bis lah. Orang pergi tu.
Ngah klik ramai lah dalam ni.
Ha, klik-klik bis lah hak nemo tinggal pergi masa susah tu. Klik mari lah dah jadi duk buat hijau kali lah dah.
Pas lah ni orang dalam kampung ke supaya biasa lah, supaya dulu lah tak ada kata
Ha, apa dulu ada apa?
takut kok yo tu takut gini tak boleh lah.
Tak ada. Super.
Pas nak suruh tunjuk contoh lah atau besok ni dulu ke supaya mak anda rakyat lah besok rakyat kata besok duduk tolong yo misalnya ada susah gapo ni lah besok tolong gapo tak dia.
Kata harta dia sini tu gapo kayu gapo tu, besok lah cara tengok. Jadi minta tolong. Besok pun tak ada apa lah.
Mak anda kata ada kali besok tolong gini lah rumah yo punah ko gapo gini ke besok gitu tolong lah.
Ha, tolong kayu itu lah. Tolong gaji kayu apa buat dia.
Besok puasa gana sebab orang sia hak tu baik pergi duduk luar eh. Pas mak anda pun tu baik duduk luar tek. Besok puasa gana tek.
Tak ada kuasa kanu li. Jadi kira tak duk gigi jumpa semua lah. Yang dia tu minta dia klik duduk rumah lah. Pas dia tu
Ya gana.
anak-anak tu duduk kerja kat ni ya tu nak sewa duduk kat ni dulu lah tu. Pas dia pun duduk cari makan le kedai.
Mudah sikit.
Jadi klik mari sini anak cucu duduk dek nung nak pergi mari tu payah.
Ingat kat mana tak?
Ingat semua dia tu. Tu pergi semua lah dia pun duduk tu mari.
Tu sok.
Saya mari lagi.
Terbiasa tak dalam tadi ni lagi cari mana? Ya.
Duduk pergi semua lah.
ค่ะนั่นก็เป็นเสียงให้สัมภาษณ์ของเบโซนะคะ ซึ่งเป็นเสียงของคนในชุมชนที่เป็นชาวมุสลิมนะคะ ในชุมชนของดวงนี่แหละค่ะ ซึ่งเขาได้พูดถึงความสัมพันธ์ระหว่างพุทธมุสลิมนะคะ ที่อยู่เหมือนเป็นพี่เป็นน้องกันนะคะ แล้วก็มีงานเลี้ยงงานแต่งอะไรก็ช่วยเหลือกันนะคะ แล้วก็เขาบอกว่าเรื่องของการอพยพโยกย้ายของครอบครัวพี่น้องชาวพุทธออกมานอกพื้นที่นี่นะคะ เขาก็บอกว่าคนไทยมุสลิมในชุมชนเนี่ยก็ขอร้องนะคะว่าไม่อยากให้ออกไป นะคะ แต่ว่าก็เข้าใจนะคะว่าจำเป็นต้องออกไปเพื่อความปลอดภัย แต่ก็มีหลายครอบครัวนะคะที่ย้ายกลับมาแล้วเมื่อเขารู้สึกว่าปลอดภัยมากขึ้นนะคะ แล้วก็พูดถึงหมอโนด้วยนะคะ เขาบอกว่าเขาคิดถึงหมอโน แล้วเวลาคิดถึงเนี่ยเขาก็จะโทรศัพท์มาหาหมอโนนะคะตอนนี้หมอโนมีโทรศัพท์แล้ว
ใช่ใช่ใช่
ยายเคลื่อนมีโทรศัพท์แล้วนะคะก็โทรถามถึงอะไรบ้างคะ
จ้ะจ้ะจ้ะ จ้ะ เขาตู้ถามว่ากินอยู่อะไรแบบนั้นแหละ
อ๋อค่ะ กินอยู่สบายไหมมาอยู่ในเมืองอย่างเงี้ยเป็นต้น
นั่นแหละ
ถามหมอโนค่ะ ถามยายเคลื่อนค่ะว่าเราจะทำให้พุทธมุสลิมเนี่ยดีกันเหมือนเดิมเนี่ยได้ยังไง จะฟื้นฟูความสัมพันธ์เหล่านี้ให้เป็นเหมือนเดิมเนี่ยได้ยังไงบ้างคะ ในความคิดของ
ค่ะ
ยายเคลื่อน
คือของฉันนี่แต่ว่าความคิดของฉันนี่
ค่ะ จ้ะ
คือเรื่องเด็กๆนี่คือฉันไม่จะไปเที่ยวไปพนุพนีมาคือให้เด็กนี่รุ่นหลานฉันรุ่นเลนฉันก็จะให้ดีต่อไป
ค่ะ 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 อ๋อให้ดีต่อไปเป็นพุทธเป็นมุสลิมก็ให้ดีต่อไป
ค่ะ ค่ะ ค่ะให้ดีต่อไปทุกๆคน
จ้ะ แล้วดวงล่ะจ๊ะ ความคิดของดวงในแง่ของการฟื้นฟูความสัมพันธ์ระหว่างพี่น้องพุทธมุสลิม
อืม เออ จะให้เขาดีกันเดิมมันแหละ
ค่ะ ในชุมชนเนี่ยดวงมีความคิดยังไงบ้าง
ให้เหมือนเดิมให้เหมือนกันเดิมไปเลย
ค่ะทางดวงล่ะคะ
ปลูกจิตสำนึกของเด็กรุ่นใหม่แล้วก็
ค่ะ อืม
คนรุ่นหลังนะคะ
ค่ะ
ว่าความสัมพันธ์เนี่ยให้เขาย้อนกลับไปดูความสัมพันธ์ก่อน
อืม
อืม
แล้วก็หลังเนี่ยว่าให้เขาชั่งน้ำหนักดูว่าอันไหนที่อยู่กันยังไง
ค่ะ ค่ะ
แบบไหนที่เขามีความสุขให้เขาลองชั่งดูว่าอันไหนอยู่แบบไหนถึงจะมีความสุข
ค่ะ ค่ะ
เขาก็จะได้รู้คำตอบจากตัวเขาเองค่ะ
ค่ะ เพราะว่าถ้าเป็นรุ่นผู้ใหญ่รุ่นหมอโนรุ่นยายเคลื่อนอะไรเงี้ยมีแยจะไม่มีปัญหาใช่ไหมคะเพราะคนเหล่านี้คนเก่าคนแก่เขาจะสนิทชิดเชื้อกันดี
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะค่ะ
ใช่ไหมคะมันอาจจะมีปัญหาบ้าง
ใช่ค่ะ
หรืออาจจะถึงมากนี่คือคนรุ่นหลัง
ใช่ค่ะ
รุ่นลูกรุ่นหลาน
ปัญหาส่วนใหญ่จะเกิด
ซึ่งสัมพันธ์ไม่ค่อยจะสัมพันธ์เท่าไหร่กันแล้วยิ่งเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ก็ยิ่งอาจจะมีปัญหามากขึ้นใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ปัญหาที่เกิดตอนหลังๆเนี่ย
ค่ะ
จะเกิดจากคนรุ่นหลังเนี่ยค่ะเพราะว่าความสัมพันธ์ของคนรุ่นหลังตอนนี้นะคะคือความสัมพันธ์เนี่ยจะห่างกันมากไม่เหมือนกับคนรุ่นก่อนคนรุ่นย่ารุ่นกะนิแยอะไรรุ่นแบโซะเขาจะมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งค่ะแต่ว่าใช่ค่ะ
อืม ค่ะ อืม อืม ค่ะ ที่ดีกันมาก ค่ะ ซึ่งอันนั้นล่ะค่ะที่ดวงบอกว่ามันช่วยเป็นภูมิคุ้มกัน
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะ แม้ว่าจะเกิดเหตุการณ์ร้ายๆเกิดขึ้นที่ดูเหมือนว่าจะพยายามทำให้สองศาสนาต้องบาดหมางกัน แต่เราก็ไม่บาดหมางกัน เพราะว่าภูมิคุ้มกันที่ดี
ใช่ค่ะ
นั่นเองนะคะ
ค่ะ
คุณผู้ฟังคะ นั่นก็เป็นเสียงสนทนาของคุณโสรยาจามจุรี หัวหน้าโครงการวิจัยเสียงผู้หญิงของเรา กับคุณดวงสุดานุ้ยสุภาพ นักวิจัยจากชุมชนท้องถิ่นบ้านเฑียรยา ตำบลตาแกะ อำเภอยะหริ่ง จังหวัดปัตตานี ร่วมด้วยคุณย่าเคลื่อนสร้างอำไพ คุณย่าของคุณดวงสุดา ที่ชาวบ้านเรียกเหมาะโนค่ะ คุณย่าเคลื่อนฝากถึงเด็กๆรุ่นหลังๆนะคะ ว่าอยากให้ผูกสัมพันธ์กันให้ดีเหมือนเดิม เหมือนในอดีตที่ผ่านมาที่คนไทยพุทธกับมุสลิมช่วยเหลือกัน ไปมาหาสู่กันเป็นประจำค่ะ คุณผู้ฟังคะ ท่ามกลางสถานการณ์ความไม่สงบที่ยังคงเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องนี้นะคะ ความรัก ความเข้าใจ และความเอื้ออาทรเป็นสิ่งสำคัญค่ะ ในการอยู่ร่วมกัน สำหรับในตอนต่อไป เรายังคงอยู่กับเรื่องราวที่น่าสนใจของชุมชนบ้านเฑียรยาค่ะ สำหรับวันนี้ดิฉันอัศรา รัตการัน และนักวิจัยในโครงการเสียงจากผู้หญิงต้องลาไปก่อน ขอความสันติจงมีแด่ทุกท่าน สวัสดีค่ะ รายการเสียงจากผู้หญิงชายแดนใต้ สะท้อนเรื่องราวของชีวิต ครอบครัว และชุมชนท้องถิ่นชายแดนใต้ ท่ามกลางสถานการณ์ความขัดแย้งที่ต้องก้าวข้ามให้ได้ ผ่านมุมมองของผู้หญิงนักวิจัย สนใจติชมรายการติดต่อหมายเลขโทรศัพท์ 073 336 490 ด้วยความปรารถนาดีจากสำนักงานกองทุนสนับสนุนการวิจัย สำนักส่งเสริมและการศึกษาต่อเนื่อง มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ วิทยาเขตปัตตานี และสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งนี้